นีโอวินเนอร์สวัสดีครับ ผมรองประธานฝ่ายการตลาดอัครวิศว์อยู่พุ่มบึกครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มีโอกาสได้รับฟังได้รับทราบกันนะครับส่วนของผมก็คือในเรื่องของสาเหตุทำไม หลายคนเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงแล้วไม่สามารถพิชิตความสำเร็จไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจสาเหตุแรกก็คือมาจากหลายธุรกิจนะครับมีการบังคับให้มีการซื้อเพื่อขึ้นตำแหน่งใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งครับนั่นหมายความว่าเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อสินค้าเอาไปกองอยู่ที่บ้านซึ่งการซื้อนี้ไม่ได้เกิดการสร้างทีมและรวมถึงไม่ได้สำเร็จจริงในธุรกิจ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านต้อง มีการรักษายอด นะประจำเดือน นะทุกเดือนมีการซื้อซ้ำทุกเดือนสุดท้ายท่านต้องเอาเงินของท่านหรือเงินส่วนตัวของท่านหรือเงินจากการทำงานประจำ หรืองานจากรายได้อื่นมาซื้อเพื่อแลกกับรายได้ที่จะเกิดขึ้นนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านไม่สามารถพิชิตความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นวันนี้ครับสองสาเหตุนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยในธุรกิจ NewwinChannel ถ้าท่านฟังผมจบวันนี้นะครับถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จวันนี้ให้ฟังผมนะครับและร่วมนับไปกับผม 1-3 เท่านั้นเองวันนี้ท่านจะสามารถประสบความสำเร็จและมีรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับมาดูเลยครับผมนะครับเริ่มต้นนะครับวันนี้ธุรกิจของเราครับสมัครเพียงแค่45 บาท นะครับแล้วก็ร่วมเป็นนักธุรกิจกับบริษัท NewwinChannel ได้เลยนะครับข้อที่2นะครับเราสะสมยอดสั่งซื้อสินค้าจะซื้อเป็นกระปุกนาทีละกระปุก2กระปุกได้หมดนะครับแต่ละกระปุกก็จะมีคะแนนมี PV ให้ด้วยสำหรับสารสกัดนะครับกิงโกะนะครับราคากระปุกละ 1,380 บาทถ้าวันนี้เราเป็นสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาลดเหลือ 1,200 บาทแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับวันนี้ครับสำหรับสารสกัดตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น โอเมก้าอัลฟาคอลลาเจนแคลเซียมนะครับราคาอยู่ที่ 1,200 บาทวันนี้พิเศษจริงๆสำหรับการเป็นสมาชิกเพียงแค่45 บาทท่านสามารถซื้อในราคาเพียงกระปุกละ 1,000 บาทเท่านั้นเองวันนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับบริษัทวันนี้ก็คือถ้าใครซื้อยกเซต4ขวดนะครับวันนี้พิเศษจริงๆราคาจะจาก 4,200 บาทครับราคาจะลดเหลือเพียงแค่ 3,500 บาทเฉลี่ยกระปุกละ800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถเป็นนักธุรกิจร่วมกับเราได้นะ1กระปุกนะครับมีอยู่500คะแนนฉะนั้นเมื่อซื้อไป4กระปุกทำให้เรามีคะแนนส่วนตัวครับ 2,000 คะแนนนะครับวันนี้เราก็เป็นสมาชิกแบบสมบูรณ์ได้แล้ว ฉะนั้นวันนี้ครับเมื่อเป็นสมาชิกแบบสมบูรณ์ปุ๊บนะครับเรากินใช้แล้วเราใช้ดีเราไปบอกต่อเพื่อนบอกต่อญาตินะเพื่อนก็มาซื้อกินซื้อใช้เกิดเป็นการขยายสายงาน2สายงานเกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถมีโบนัสกับบริษัทได้เลย นะมาดูเรื่องของแผนการตลาดกันว่าแผนการตลาดของเราเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยครับ1 2 3ก็คือ1สมัคร45บาท2ซื้อไปกินไปใช้นะครบ 2,000 คะแนน3ครับแนะนำบอกต่อ2สายงานนั้นเมื่อแนะนำบอกต่อ2สายงานครับก็เกิดทีมงานนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแผนการตลาดของเราเป็น Binary Balance Leg นะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแบบสมบูรณ์แล้วครบ 2,000 คะแนนนะครับก็สามารถรับสิทธิประโยชน์และก็รับโบนัสกับบริษัทได้เลยยกตัวอย่างนะครับวันนี้ทีมเราสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครบ 2,000 ปุ๊บเรา แนะนำทีมซ้ายและทีมขวายกตัวอย่างนะครับทีมขวานะครับและทีมซ้ายทีมซ้ายมีคนมาซื้อ5ชุดโปรโมชั่นทีมขวามีคนมาซื้อ4ชุดโปรโมชั่นนะครับทีมขวาเป็นทีมอ่อนนะครับเมื่อทีมขวาเป็นทีมอ่อนเราก็คิดที่4ชุดโปรโมชั่น4ชุดโปรโมชั่นนะครับชุดละ 2,000 คะแนนหรือ 2,000 PV เอา2ชุดนี้หรือ 4,000 คะแนนคูณด้วย 35% 35% ออกมาเป็น 1,400 บาท 1,400 บาทอันนี้จะโอนเข้าบัญชีให้กับท่านหลังจากนั้นครับคะแนนที่เหลือนะครับ3ชุดโปรโมชั่นหรือ 6,000 คะแนนอันนี้ก็จะยกไปคำนวณรอบต่อไปสามารถ เก็บคะแนนนี้ไว้เดี๋ยวผมยกคะแนนไปครับ 6,000 คะแนนขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นครับ 6,000 คะแนนนี้จะรอเราอยู่ เกิดมีทีมขวามาซื้อเพิ่มอีก8ชุดโปรโมชั่น นะแล้วก็หลังจากนั้นครับมีทีมซ้ายมาซื้ออีก4ชุดโปรโมชั่น นะ4ชุดโปรโมชั่นจะกลับไปรวมกับ3ชุดโปรโมชั่นที่ยกมา รวมเป็น7ชุดโปรโมชั่นแต่ก็ยังน้อยกว่า8ชุดโปรโมชั่นฝั่งขวา ทำให้เราต้องเอาคะแนนฝั่ง7ชุดหรือ 14,000 คะแนนเอามาประมวลผลถือว่าเป็นทีมอ่อนเอา 14,000 ตั้งครับคูณได้ 35% ครับ ออกมาเป็นเงิน 4,900 บาทหลังจากนั้นครับเห็นไหมครับทีมฝั่งขวามี8ชุดใช้ไปแล้ว7ชุดนะครับก็เหลืออีก 2,000 คะแนนยกคะแนนนี้เก็บรอไว้เป็นแบบนี้ต่อเนื่องครับฉะนั้นวันนี้การซื้อไปกินเพียงแค่ 3,000 กว่าบาท 3,500 บาทเป็นสมาชิกแล้วสามารถรับรายได้ต่อเนื่องครับแต่วันนี้แผนของเรานะครับก็มีเงื่อนไขนิดนึงครับ สามารถนะครับเขาเรียกว่ารับโบนัสสูงสุดในการซื้อไปกินไปใช้ 2,000 คะแนนเนี่ยสูงสุดต่อวันวันละ 11,200 บาท ถ้าคิดเป็นต่อวันนะครับถ้าต่อเดือนก็เอา30คูณเข้าไปครับก็คือวันละ 11,200 บาทคูณ 30 ก็คือตกอยู่ที่เดือนละ 336,000 บาทเลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้ใครที่สมัครกินใช้แล้วนะครับอยากมีรายได้แบบนี้อย่างต่อเนื่อง สังเกตได้ครับว่าแผนของเราเนี่ยง่ายมากๆครับ สามารถฟังแล้วเข้าใจง่าย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อฟังง่ายท่านเอาไปปฏิบัติหรือทำก็ง่ายอย่างที่ท่านได้ฟังได้เห็นอย่างแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จง่ายนิดเดียวครับ สร้างทีมงานซ้ายทีมงานขวา ท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีรายได้ถึงวันละ 11,200 บาทแล้วครับ แล้วอีกอย่างนะครับสังเกตได้ว่าแผนของเราครับ ลึกไม่กำหนดชั้นลึกครับ ลึกกี่ชั้นสามารถเอาคะแนนฝั่งที่เกิดขึ้นทั้งซ้ายและขวาเอามาประมวลผลได้ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครเป็นคนซื้อ ขอให้อยู่ใต้องค์กรเราเท่านั้นครับ เราสามารถเอาคะแนนมาประมวลผลที่ 35% นะครับ เห็นไหมครับสำหรับใครที่ฟังผมมาครับ ท่านนับเพียงแค่ 1 2 และ 3 ก็คือ 1 สมัคร 45 บาท 2 ท่านเพียงแค่ซื้อไปกินไปใช้ 3 ท่านขยายและบอกต่อ ท่านก็เกิดรายได้แล้วครับ ธุรกิจเราง่ายนิดเดียวครับ และสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาร่วมทีม อยากเข้ามาทำธุรกิจด้วย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะส่งลิงก์นี้ให้กับท่าน ท่านสามารถพูดคุยกับเขาได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับผมเองก็ขอลาไปก่อนนะครับ Neo Winner สวัสดีครับ